ปฏิบัติการของทางการไทยที่เข้าไปช่วยเหลือแรงงานชาวไทยที่ถูกหลอกไปขายอยู่ที่กัมพูชา
ก่อนหน้านี้จำกันได้ไหมครับมีการไลฟ์ Facebook แล้วก็ขอความช่วยเหลือ
ใช่ แล้วก็บอกว่าตอนนี้โดนขังอยู่มีคนไทยอีกมากมายที่ได้รับความเดือดร้อน
ครับ
แล้วตอนนี้เขากำลังจะถูกนำไปขายต่อนะคะ ล่าสุดทั้งหมดตอนนี้จากการเข้าช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดมาถึงปอยเปตแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเตรียมจะข้ามเข้ามาฝั่งไทยนะคะ โดยคนไทยกลุ่มนี้ค่ะเดินทางผ่านทางช่องทางธรรมชาติ ใกล้กับด่านพรมแดนอรัญญประเทศที่จังหวัดสระแก้วค่ะ เข้าไปยังเมืองปอยเปตประเทศกัมพูชาก่อนที่จะถูกส่งไปยังเมืองพระสีหนุระยะทางเนี่ยประมาณ 552 กิโลเมตร ตามแผนที่ที่เราโชว์อยู่เนี่ยเลยค่ะ ก็เป็นการเดินทาง ทีมข่าวช่องวัน 31 มีการประสานไปยังพันตำรวจเอกสุรศักดิ์ทูตตำรวจไทยประจำประเทศกัมพูชานะคะ
ครับ
รวมไปถึงพันตำรวจเอกรุ่งทองมนค่ะ ท่านเป็นผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้ว ส่งต่อข้อมูลกลุ่มแรงงานจนกระทั่งกลายเป็นข่าวดังในประเทศไทย อย่างที่เราได้รายงานไป ก็ทำให้นายทุนชาวจีน ย้ายคนไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อช่วงค่ำของวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมา กลุ่มแรกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยซึ่ง นี่เต็มใจจะอยู่ แล้วก็รวมไปถึงคนที่ทำยอดได้ดี ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะคะ คนไทยที่ไปเนี่ยมีทั้งที่สมัครใจ แล้วก็ที่ไม่สมัครใจก็มีนะคะ ช่วงเช้าของวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมา ล่ามภาษาไทยแจ้งให้คนไทยที่ใครอยากกลับบ้านให้ขึ้นไปเก็บของนะคะ แล้วก็จะพาไปส่งที่ปอยเปตก่อนที่ในเวลา 9:30 น.รถมินิบัสก็มารับคนไทย 18 คน เดินทางออกจากที่พักไม่ได้มีการแจ้งจุดหมายปลายทาง หนึ่งในคนไทยมีการประสานไปที่คุณเบิร์ตค่ะ คุณเบิร์ตเนี่ยเป็นเจ้าของเพจคนธรรมดาไปขอความช่วยเหลือนะคะ คุณเบิร์ตก็แจ้งให้อาสากลุ่ม NGO ที่เฝ้าอยู่หน้าประตูขับรถตามประกบมินิบัสคันดังกล่าวเลย
ครับ
และล่าสุด 3:30ที่ผ่านมานี้เอง รถมินิบัสเดินทางถึงปอยเปตแล้ว แล้วก็เตรียมจะส่งเด็กขายต่อให้กับตึกแดง ตึกแดงนี่คือใคร คือนายทุนอีกเจ้าหนึ่ง
โอ้ขายต่อเป็นผักเป็นปลาเลยฮะ
อย่างที่คนผู้ชายคนนั้นเขาเล่ากันไลฟ์
ครับ
บอกอะค่ะ บอกว่าถ้าหากว่าเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ทันเนี่ยไม่สามารถมีใครมาช่วยเหลือได้เนี่ยทั้งหมดอาจจะถูกขายต่อนะคะ พอจังหวะนี้ล่ะค่ะ เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปแสดงตัวกับคนขับรถ แล้วก็รับคนไทยทั้งหมดมาอยู่ในความดูแลเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตอนนี้รู้สึกดีใจมากครับ ตอนนี้รู้สึกดีใจมากครับ รู้สึกมีความสุขมากที่ได้เจอหน้าพ่อแม่ รู้สึกมีความสุขตั้งแต่ออกจากประตูตรงนั้นแล้วครับ ตอนนี้ผมได้กลับบ้านแล้วนะกำลังนั่งรถขับไปอยู่ครับ มีความสุขมากครับ ดีใจมากเลยครับพี่ ตอนนี้รู้สึก
คือมันต้องใช้
ครับ
ดีใจมากครับรู้สึกดีใจมากครับ
คำว่าฉิวเฉียดจริงๆนะคะคุณผู้ชมเพราะถ้าหากว่าจังหวะนี้เข้าไปช่วยได้ไม่ทันเนี่ย
สงสัยถูกขายต่อไปแล้วไปที่ตึกแดงแล้ว
ใช่ ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นอีกนะคะตอนนี้เนี่ยคนไทยทั้ง
ครับ
18 คนพักอยู่ในโรงแรมในปอยเปตภายใต้การดูแลของเจ้าหน้าที่ไทยค่ะ เพื่อที่จะรอเจ้าหน้าที่นำเอกสารยืนยันตัวตนรับทั้ง 18 คนกลับไทย ส่วนการดำเนินการช่วยเหลือปฏิบัติการช่วยเหลือเหยื่อทั้ง 18 คนกลับไทยในครั้งนี้นะคะ มูลนิธิปวีณาหงสกุล แล้วก็กรมสอบสวนคดีพิเศษ ช่วยสนับสนุนเรื่องของค่าเดินทาง ค่าที่พัก รวมไปถึงค่าปรับผ่านแดนให้ทั้งหมด เนื่องจากครอบครัวของเหยื่อนั้นเคยไปร้องขอความช่วยเหลือจากทางมูลนิธิ แล้วก็เพราะว่าคนไทยกลุ่มนี้เข้าเมืองไปอย่างผิดกฎหมายนะคะ ก็เลยต้องมีการถูกสอบสวน แล้วก็เสียค่าปรับตามกฎหมายของกัมพูชา คาดว่าจะเดินทางกลับเข้าไทยในช่วงบ่ายวันนี้ละค่ะ
ครับ
ซึ่งคุณปวีณาหงสกุลก็มีการพาผู้ปกครองไปรอรับตัวทุกคนกลับบ้านที่ด่านพรมแดนอรัญญประเทศ ต้องชื่นชมทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะที่ร่วมกันปฏิบัติการแล้วก็พยายามช่วยเหลือคนไทยให้กลับมาอย่างปลอดภัยได้ค่ะ
ครับ ครับ
ละครดีวาไรตี้เด็ด ดูฟรีผ่านแอป oneD หรือดูผ่านเว็บไซต์ oned.net โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store